สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ ดับหลักสิบล่างมาแล้วครับ ดับอยู่อีกแล้ว แต่พลาดไปสูตรเดียวนะสูตรอื่นยังดับอยู่ วันนี้ก็เลย เอาสูตรที่พลาดมาให้ดูด้วยครับ เราจะได้หลายตัวขึ้น คิดว่าคงจะดับอยู่อีกครับ ดับสิบล่างหนึ่งตัว สูตรที่หนึ่งครับ ดับสิบล่างดูให้ดีครับประหยัดเงินถ้าสูตรดับหมดนะ ดีกว่าไปเที่ยวซื้อสเปะสปะนะ วันที่หนึ่งดับหก หลักสิบล่างนะ นี่ดับสิบหน่วยล่างให้ไปแล้วนะ แต่ก็ว่าเราดับ ได้หลายตัวแล้วสิเนี่ย โอ้น่าสนใจใช่ไหมครับเห็นไหม วันที่สองดับห้าออกแปดเก้า วันที่สามดับหนึ่ง ออกศูนย์หก
ดับแม่นจริงๆนะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆเลยเนี่ย
วันที่หกครับดับศูนย์ออกสี่ห้า
พลาดไปสูตรเดียวไม่งั้นถูกหวยเต็มๆเลยนะ สู้ใหม่ครับ สู้จนกว่าจะรวย
วันที่แปดครับสี่ ดับสิบล่างนะ วันที่เก้าห้าดับสิบล่าง
ต้องสู้จึงจะชนะ
ครับต้องสู้ ไม่สู้ก็ไม่ชนะครับ
ไม่สู้ก็ไม่รวย
ครับไม่สู้ก็ไม่รวย รวยรวยสู้สู้สิบสามครับดับสองหลักสิบ ออกเก้าแปดนะ เดี๋ยวมาดูแต้มพิภพมัจจุราชวันนี้เป็นไรมั่งนะ วันที่แล้วดับอยู่ทั้งหมดเลยนะ แต่งวดที่แล้วแต้มสิบหน่วยบนนี้รู้สึกว่าจะพลาดนะ วันที่สิบแปดกับเก้าดับหลักสิบ แต้มนี่ ก็ใช้ประหยัดก็ได้ครับไม่ต้องมาใช้หมด แต่ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้บ้างก็ดี ถ้าไม่ตรงกับแต้มดับเราก็ลุยกันเลย นะครับ การเล่นหวยมันต้องพลิกแพลงครับแต่ละคน จะมีทีเด็ด ต่างกัน นะก็เลยถูกหวยกัน บางคนถูกบ่อยครับ หนึ่งดับหลักสิบครับล่างดับสิบล่างนะครับดูด้านบนนี่ วันที่สามสิบครับห้าดับสิบ ล่าง สามสิบสองครับเก้าดับสิบล่าง หกดับสิบล่างงวดที่สามสิบสาม นี่ดับอยู่
วันนี้วันนี้นะ ขอให้เข้าทุกทุกสูตรนะ ขอภาวนา ให้เข้าทุกสูตรอย่าให้เดี้ยงลงเหวเลย คุณผู้ชมจะได้รวย รวยกันทั่วหน้า สูตรของอาจารย์ส่วนมากจะแม่น แม่นสุดๆยาวใหญ่ ขนเยอะ ขนมาทีร้อยสองร้อยงวด งวดที่แล้วสามร้อยงวด ลงเหว อุ้ยไม่อยากจะพูด อุตส่าห์นะ อาจารย์ตั้งใจให้ ทีไรแล้ว เสียหน้าทุกทีเลย
ใช่แล้วครับ อาจารย์นี่พอทุ่มเทให้ถูกกันทั่วหน้าเนี่ย ความบรรลัยเกิด บางสูตรนี่ ทรยศหักหลัง
ใช่แล้วบางสูตรนี่คบไม่ได้เลยนะ เหมือนตัวเลขบางตัวก็คบไม่ได้เลย แต่เราต้องบีบคอมันให้ได้ เราต้องต่อสู้ เอาคืน นะ
ครับทุกคนต้องสู้ สู้ จนกว่าจะสำเร็จนะครับ สามตัวตรงนี้ก็ได้หลายตังค์นะ ในเว็บก็จ่ายกันเต็มเต็มเต็มที่เลย วันที่หกสิบห้าครับเจ็ด ดับสิบ หกศูนย์ หกสิบเจ็ด เก้าดับสิบล่างออกสองศูนย์
ไม่ต้องน้อยใจนะทุกคนต้องสู้นะ สิริเป็นกำลังใจให้ จะคอยช่วยอาจารย์มาคัด จะคอยสะกิด อาจารย์ ให้ลงข้อมูลให้ละเอียดเยอะๆสู้ตาย
ครับ สิริบอกว่าสู้ตาย สู้จนรวยนั่นแหละครับ งวดที่แปดสิบเอ็ดครับสามดับหลักสิบล่างนะ วิดีโอนี้จะถ่ายทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ท่านที่เบื่อท่านที่ดูแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับให้คนที่มาใหม่ก็ได้ดู หรือว่าท่านจะดูย้อนหลังเพื่อเป็นกำลังใจโอ้จริงๆนะ สูตรนี้มันก็ยังไม่เคยหลุดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีสูตรใหม่แทรกมาให้อยู่เรื่อยๆครับ บางคนบอกว่า สูตรนั้นสูตรนี้ยังเข้าดีอยู่เปลี่ยนสูตรอีกแล้ว มันไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์วิเคราะห์แล้วมันไม่มาต่อนี่ พอโพสต์แล้วแหกโค้งเลยอย่างเมื่อที่แล้วหลักสิบ ล่าง เห็นไหมครับอาจารย์บอกแล้วว่ามันไม่มาสูตรเดิมนั่นน่ะ มันจะต้องเลื่อนไปอีกเพราะประมวลผลจากสูตรอื่นแล้วนะ เนี่ยบางคนก็ยังดื้ออยากจะดูอยู่ แต่อาจารย์ก็ไม่รู้อนาคตนะเผื่อมันเข้าอีก เดี๋ยวก็โดนว่าอีกอ้าวไม่เอามาให้ดู เนี่ยมันก็เลยเป็นดาบสองคม จะกลายเป็นสามคมเข้าไปแล้ว
อีกคมมันอยู่ที่ไหนอาจารย์
มันคมในฝักไง อ๋อใช่แล้ว นี่แน่ห้าดับสิบล่าง เก้าสิบเก้ากับเจ็ดดับสิบล่าง นี่ครับ ทุกคนต้องดูไว้ครับ ดูแล้วดูอีก มันจะได้จดได้จำ บางทีพอดูมาปุ๊บพอไปมามันไม่ขลังเลยนะมันไม่เอาบางครั้งนี่ ไปลวนเลเห็นสูตรอื่นดีกว่าเห็นสาวอื่นงามกว่า เห็นหนุ่มอื่นงามกว่าบางครั้งนี่ก็ทิ้งตัวเดิม ทิ้งคู่เดิมที่เคยรักเคยชอบ เจ็บกระดองใจใช่ไหม
ใช่แล้วเจ็บกระดองใจมาก หลายใจจนทิ้ง หมดเลย พอหวยออกกลับมาดูอีกทีตาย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 วายกรีด โดนกินแล้ว ไม่เชื่อสูตรนั้นไม่เชื่อสูตรนี้ เฮ้ยละเอียดใจ
ปาบคอยนี่ เก้าดับหลักสิบล่างออกสองสองครับนี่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 ทิ่มทิ่มเข้าไปปาบเขาให้นี่หกสี่ไหมดับหลัก สิบ แต่มันมาหน่วยได้นะ นะครับไม่ได้ดับสองหลัก ดูครับจดจำสูตรแม่นๆสูตรดับก็จำไว้ด้วย แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยดับซ้ำนะ คือจะไม่พลาดซ้ำอะ
ใช่แล้วบางสูตรมันพลาดไปงวดเดียวแล้วมันก็นานกว่าจะพลาดอีก มันก็น่าใช้ดีนะ ใช้ไปใช้มาก็จะเหลือแต่ตัวเด่น ตูดโด่งเลย
ครับ ถ้าดับหมดเหลือเด่น หน้าแทงครับ แทงให้ทะลุเลย นะ ยาวใหญ่แข็ง แทงทีเดียวทะลุแคร่เลย
ไปนั่งทำไมที่แคร่ล่ะนั่นน่ะ
นั่งพักผ่อน หย่อน ตูด ป้าบเขาให้นี่ดับหลักสิบล่างหกเจ็ดสามครับ นี่นะ นี่เจสอง ดับไหม หวัดเสียวเหมือนกันนะเลขดับเนี่ย ก็พอกับเลขเด่นนะ เลขเด่นถ้าพลาดก็กลายเป็นเลขดับ เลขดับพอพลาดปุ๊บมันก็กลับเป็นเลขเด่นนะ เพราะฉะนั้นท่านที่มีเด่น ก็ให้ถือเด่นเป็นหลักนะครับ
ใช่แล้วเอาเด่นเป็นหลักนะ อย่าเอาเด่นเป็นผัว เพราะตอนนี้เด่นไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว
เอาเอาสิริลามปามแล้วไปยุ่งเลยกับพี่เด่นเขาแล้วนะ
วิตายขอโทษเจ้าค่ะ
งวดที่ร้อยสี่สิบห้าเจ็ดดับหลักสิบล่างแล้วออกแปดสาม แปดสาม เล่นหวยนี่ถ้าถูกทุกงวดนี่มันก็แย่นะแต่ถ้าผิดบ่อยนี่ก็แย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาหลัก ที่จะต้อง ช่วยกันแก้ไขนะครับ ศูนย์ดับสิบล่างออกแปดสามนะครับ อาจารย์วิเคราะห์ตั้งนานกว่าจะเริ่มโพสต์อีกเมื่อเช้าก็โพสต์แต่เช้า ตื่นมายังไม่ได้ ล้างหน้าไก่เลย ล้างหน้าตัวเอง ป้าบก็ให้นี่ร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าดับสิบล่างออกศูนย์เจ็ด ร้อยห้าหกดับสิบล่างสามออกศูนย์สาม ร้อยห้าเจ็ด เก้าดับสิบล่างออกหนึ่งศูนย์นะที่จริงมาร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วแต่อาจารย์พิมพ์หัวข้อผิดไปผิดมาอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่สำคัญนะ กี่ร้อยงวดกอยเลขมันดี ดับสิบล่างห้าครับ ดับสิบล่างห้างวดวันที่ วันที่สิบหกเมษายนหกห้าครับ ฝนตกน้ำท่วมทางใต้ทางภาคกลางก็ตกทางเหนือก็พายุเข้าใช่ไหมครับพี่น้องทุกคน รักษาสุขภาพไว้ดีครับมาคิดหวยกันดีกว่า ถ้าถูกหวยแล้วมีเงินหลายเท่า มีเงินเก็บไว้ใช้ยามขาดแคลนโอเคครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะตามมาติดๆนะครับจดไว้ดีนะครับ สู้ๆครับทุกคน
ใช่ตู้สู้ สู้แล้วต้องชนะ